เนี่ย ได้แบบนี้เลย เป็นลาบเป็ดที่ดูดีและมีราคา Very tasty <laughs> แซ่บหลาย สวัสดีตอนบ่ายจ้าเพื่อนๆจ๋า สวัสดีจากฝั่งอังกฤษนะคะ อ้อยดูอากาศวันนี้ อากาศดีมาก ประมาณ 24 องศานะคะ ที่นี่ ดูดอกกุหลาบฝนกำลังบาน บานอีกแล้ว ดอกนี้ ดอกนี้น่าจะบานพรุ่งนี้ไม่งั้นก็มะรืนนี้ค่ะ ขอโทษด้วยนะคะเพื่อนๆ เสียงดังนิดนึง รถมาตัดหญ้าข้างบนเขา นี่เดี๋ยวฝนจะพาให้อาหารกระรอกนะคะ ให้อาหารกระรอกเสร็จเดี๋ยวจะพา ทำลาบเป็ด สูตรนี้รับรองว่าอร่อยมาก อร่อยจริงๆ โอเคค่ะเพื่อนๆ ถ้างั้นเดี๋ยวเราไปให้อาหารกระรอกกันเลยนะคะ ให้อาหารกระรอกเสร็จเดี๋ยวเราเข้าไปในครัวกันเลยค่ะ ไปทำลาบเป็ดกันนะคะ ทุกคน ตามมาเลยค่ะ วันนี้กินข้าวเหนียว นึ่งแบบนี้เลย นี่ค่ะ ใส่น้ำลงไปแล้วก็ นึ่งในซึ้งเลยค่ะ ไม่มีหม้อนึ่งข้าว อันนี้ ข้าวฝนแช่มาแล้วนะคะ ประมาณ1ชั่วโมง นี่ค่ะ ข้าวเหนียว แช่มาแล้วประมาณ1ชั่วโมง ก็ ง่ายๆ ใส่ลงไปเลย นึ่งลงไปเลยค่ะ ไม่มีถูกไม่มีผิดนะคะ การหุงข้าว นึ่งแล้วกินได้ก็คือโอเคละ <laughs> นี่ค่ะ แบบนี้เลย นึ่งไฟกลางนะคะ ปิดฝาเลย ง่ายปะง่ายเนาะ เนี่ยค่ะ วิธีหุงข้าวง่ายๆ ผมก็หุงแบบนี้ค่ะ นี่เดี๋ยวเรามาดูข้าวเหนียวกันเลยนะคะ เพื่อนๆจ้า อุ้ย สุกแล้ว เนี่ย ได้แบบนี้เลย โอ้ ร้อน นี่ สวย ได้ออกมาสวยอย่างนี้เลย เห็นไหมคะ ง่ายๆ เดี๋ยววันนี้ฝนพาทำลาบเป็ดนะคะ สูตรนี้รับรองว่าอร่อยมาก เดี๋ยวมาทำกันเลยนะคะ นี่อันดับแรก ใช้ไฟอ่อนนะคะ นี่ใส่น้ำมันลงไป อันนี้กินกับลาบเป็ด ใส่ลงไปเลย ทอดก่อนนะ พริกแห้งเราเสร็จแล้วนะคะ ดูพริกก่อนเลย พริกเสร็จแล้วนะคะ ใส่กระเทียมลงไปเลย กระเทียมลงไปผัดให้หอมเลย กระเทียมเสร็จแล้วนะคะ นี่ค่ะ เนื้อเป็ดอันนี้ฝนหั่นมาแล้วนะคะ คั่วเขาให้หอม ไปเลย หอมมากจ้ะเพื่อนๆจ้ะ นี่นะคะ สุกดีแล้ว โอเค ปิดไฟเลยค่ะ
ปลาลงไปก่อน น้ำปลาสองก็ใส่เกลือลงไปนิดนึง ประมาณสักเนี่ยค่ะพริกประมาณ1ช้อนชานะคะ บ้านนี้กินเผ็ดนิดนึงข้าวคั่วประมาณ3ช้อนชานะคะใส่ไปโลด ใส่หลายแสบหลาย นี่ค่ะมะนาวใส่ประมาณสัก2ซีกนะคะ ใส่ลงไปเลย2ซีก เนี่ยพริกหวานใส่ลงไปเลยใส่ลงไปเลย หอมแดงมะกรูดหั่นนะคะใส่ไปเลย ชุบคน น่ากินมาก รสมากลาบเป็ดเพื่อนใส่เนี่ย ผักชี บ้านเรา แล้วก็สะระแหน่สะระแหน่ใส่อย่างนี้เลยนะคะ เนี่ยก็จะมี texture ใส่แบบนี้ไปเลยหักก็ได้นิดนึง น่ากินมาก อร่อยมาก เพื่อนๆลองไปทำทานกันดูนะคะ อร่อยจริงๆนี่ค่ะลาบเป็ดสูตรอินเตอร์ <laughs> เสร็จแล้ว นี่เพื่อนๆเห็นกันไหม เสร็จแล้วจัดใส่จานเลยค่ะ น่ากินมาก
จัดใส่จานกันเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ เป็นลาบเป็ดที่ดูดีและมีราคามากนะคะ อาหารตลาดนัดบ้านเรา อร่อย
I just dip out of this really, don't I? Can I put it on my plate?
สวัสดีก่อน สวัสดีค่ะเพื่อนๆ สวัสดีทุกคนนะคะ
สวัสดีครับ
โอเค <laughs> กูด เดี๋ยววันนี้มากินลาบเป็ดกันนะคะ นี่ลาบเป็ด มีลาบเป็ดแล้วก็นี่แจ่วบอง แจ่วบองแม่ส่งมาให้ อันนี้เป็นผักนะคะ ผักเราปลูกเองนะคะ ต้นทานตะวันอ่อน แล้วก็ผักกาดนะคะ
You just pass me the sauce, yeah?
เราปลูกเอง นี่กินกับไวน์
Yeah, cheers.
Cheers
Cheers.
นี่ลาบเป็ดข้างทางบ้านเรา ลาบเป็ดตลาดนัดจะไม่เป็นลาบเป็ดตลาดนัดอีกต่อไป <laughs> โอเค มากินข้าวนำกันเด้อพี่น้องเด้อ ขออนุญาตพูดลาวนะคะ นี่ข้าวเหนียว กองข้าวแม่ส่งมาให้แต่เมืองไทย โอ้
What?
Anchovy
See? That'll be alright.
Anchovy sauce
Tasty.
<laughs> Tasty. You try before?
I like it.
No, too spicy for you.
Yeah, but you've made it. No, you've made it before. I've had bits of it, yeah. No,
พี่น้องเบิ่ ง
I've tried it before.
สามีข่อย อยากกินปลาแดกบอง อยากกินปลาแดกบองน้ำ
Well, I've had it before.
What do you feel? เบิ่งกินปลาแดกบองน้ำเมีย อยากกินปลาแดกบอง โอ้ฝรั่งกินปลาแดกบองคอย
Quite warm.
หืม
Mm. Very tasty though.
Very tasty <laughs> แซ่บหลาย
With the rice, it's lovely.
เยอะ
Right, it's good.
เด้อพี่น้อง อีสานคอตเทจ
Mm.
มากินข้าวนำกันจ้า คลิปนี้ฝนขอเว้าลาวเด้อ เพราะว่าแม่บอกว่า คือบ่เว้าลาว แม่ฟังบ่ค่อยรู้เรื่องเว้าไทยพะนะ
Busy,
ลาบเป็ด ลาบเป็ดสูตรพ่อพาเฮ็ดอยู่ทุ่งนา แซ่บคักพญามารพาเฮ็ด ลาบเป็ด
Busy day, love. For you, busy day.
No, I'm alright. Yeah, quite busy.
Traffic was bad coming home.
แซ่บปลาแดกบอง เบิ่งดู แซ่บคักปลาแดกบองเฮาก็เลอค่าเด้เบิ่งบ่คือปลาแดกบองให้ <laughs> ปลาแดกบองที่มีราคามากเลย <laughs> กินข้าวนำกันจ้าแซ่บปลาแดกบอง ลาบเป็ด
Mm.
มามากินลาบเป็ดพี่น้อง นี่ แม่เฮ็ดคลิปให้เราเด้อลาบเป็ดสูตรอีพ่อ อีพ่อพาเฮ็ด เดี๋ยวแบ่งให้แอนดี้ซิมกันแอนดี้สิบ้างเดี๋ยวลาบเป็ดที่รัก
Yes, that's love. Mm.
เบิ่งดูอาหารตลาดนัดบ้านเฮาบ่คืออาหารตลาดนัดให้ว่าแม่นลาบเป็ดภัตตาคาร ลาบเป็ดสูตรอินเตอร์
Thank you, coffee and cafe for the eggs.
เดี๋ยวร้านนี้ว่าไข่ coffee กับคาเฟ่พะนะ
<laughs>
ทั้งไข่ฝนต้มมา <laughs> ฝนมักกินแบบนี้อันนี้มักกินแบบนี้อันนี้กับไก่ทอด อันนี้ไข่ของ coffee กับคาเฟ่กินกับปลาแดกบอง แซ่บ
Really tasty.
Very tasty พะนะมักหลาย สามีมักกินลาบ แต่บ่เคยกินลาบเป็ดเคยกินแต่ลาบไก่แซ่บแซ่บแซ่บหลายผักหลายๆแซ่บ เบาเบาเบาค่อยๆกิน ช้อนบ่วง บ่แซ่บคือมือกินอะ แซ่บ เข้ากันดีค่ะ
Have you?
กินลาบเป็ดกับไวน์ <laughs> แซ่บ
แซ่บ Yeah.
อร่อย
It is.
เอาชนแก้วนะ ชนแก้วกับสามีกัน
Cheers.
แซ่บครับ กินลาบเป็ด
Nice, nice wine, eh?
กินลาบเป็ดกับไวน์ Yeah, definitely.
Got coffee.
Yeah.
Coffee inside the wine. A little bit of anchovy, a little bit of rice in the lettuce leaf. Really nice.
<laughs> แอนดี้แซ่บปลาแดกบอง <laughs> โอ้ยแม่ขอบคุณหลายๆเด้อส่งปลาแดกบองมา กินเป็นปี ปลูกบัก ไง
Try that one.
แอนดี้แซ่บปลาแดกบอง <laughs> เอาเอาโอ้ยบ่รู้ว่าสามีกินปลาแดกบอง เห็นเขาอยากกินหยังก็กินอยากเห็นเขาอันกินหยังก็อยากกินนำ Very good <laughs> แม่เอ้ยสำเร็จ ฝรั่งกินปลาแดกบอง
Try.
ช่วยแบบ
Yeah, try one. Try that one. <laughs>
กินไข่ต้มปลาแดกบอง แล้วก็บักแตง โอ้อะ
It's very good.
Very good <laughs> เป็นแสบหลาย นี่ค่ะ หมดเกลี้ยง หมดเกลี้ยงทุกอย่างข้าวหมด คลิปนี้ลาไปก่อนนะคะเพื่อนๆจ๋าขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมคลิปนะคะ ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะทุกคน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ